คิดไปใจหายเอ่ยไม่ไหวโ
เนี่ยร้องเพลงส่งแบบละครทางเพชรบุรีครับเนี่ย
เสียงดีจัด เงินเดือนดับลับโลก แลไม่เห็น มีพ่อพ่อก็ตายนั่งหัวใจสลด มีแม่ แม่ก็ตายนั่งหัวใจลันทด มีแชร์แชร์ยังตาย ลูกเป็นไง อายกันหมด พวงเจ้าเอ๋ย ปล่อยข้าวโพด สลดใจจริง
เนี่ยชีวิตคนเราไม่เหมือนกันครับพี่น้องบางคนก็แสดงเป็นเจ้าบางคนก็แสดงเป็นคนจน
สมมุตินามตามท้องเรื่องหนูเองมีชื่อว่าปอทฤษฎี
ฟื้นแล้วนะ
กำลังหาเลือดอยู่เลยตอนนี้ ไม่ใช่ ผมเองมีชื่อว่านกแก้วมีน้องสาวอยู่สองคนชื่อสาริกากับนกกระปูดกำลังแบเบาะเลยพ่อกับแม่ก็พร้อมใจกันตายห่าไปหมดแล้ว ทิ้งเราไว้คนเดียวให้เลี้ยงน้องเนี่ยจนก็จน นึกถึงความจนก็นึกถึงพ่อกับแม่ อีตอนตายไม่มีตังค์เลยเนาะจับพ่อกับแม่เผารวมกันไปเลยพอตื่นเช้ามาก็ไปซื้อโกศใส่กระดูกมาอันนึงหวังจะใส่กระดูกพ่อกับแม่เขารวมกันก็ไปนั่งเขี่ยกระดูกเขี่ยไปเขี่ยมาเจอกระดูกแขนพ่อเข้าไฟไหม้ดำดำ เขี่ยอีกเขี่ยไปเขี่ยมาเจอกระดูกแขนแม่ไฟไหม้ดำดำเลย เขี่ยอีกเขี่ยไปเขี่ยมาไปเจอไอ้นั่นพ่อเขา ไฟไหม้ดำเกรียมเลยทีนี้ เขี่ยอีกเขี่ยไปเขี่ยมาเสือกไปเจอไอ้นั่นแม่เข้าไฟไหม้แดงแดงเลย ที่พูดเนี่ยหัวใจอย่าทะลึ่ง มีไร่ข้าวโพดกับเขาอยู่ไร่หนึ่งพ่อกับแม่เขาทิ้งเอาไว้ให้เป็นสมบัติกะว่าจะลงไปรดน้ำพรวนดินพอข้าวโพดมันโตขึ้นมาเนี่ยจะได้เอาไปขายแล้วเอาเงินมาเลี้ยงน้องที่กำลังแม่บอกเดี๋ยวไปไร่ข้าวโพดดีกว่า หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะนี้ เมื่อวานผมไปท่าข้ามเมื่อวานผมไปท่าข้ามสาวๆมาถามบอกสอนรามใช่ไหมเนี่ยหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ ยวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆนะเนี่ย วันนั้นผมไปอยุธยา
ไปทำไม
เมื่อวานผมไปอยุธยาสาวๆเดินมาบอกเอว่าใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
แม่วันนี้คึกน่าดู
หล่อเดียวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆนะเนี่ย วันนั้นขับรถไปเมืองชน วันนั้นขับรถไปเมืองชนสาวๆเขาบ่นถาม
ว่าว่าคนหรือเฮีย เอาขอโทษนะหลานเออปากก็พาไป ขอโทษหรือว่าเองเป็นคนดีนะเนี่ยนี่ครับจะบวชแล้ว ชมการแสดงกัน